นั้นเปิดคลิปแบบ
เอาเล่าเลยครับผมเล่าเลย
อ่า หยุดดิโอเคพบกับผม R.deenoo เช่นเคยวันนี้จะมาเล่นเอ่อของแปลกๆกวนๆในทอล์กกันนะครับมีแขกรับเชิญอย่างเช่นเอ่อเอาบอกกันหน่อยดิ เร็ว
อ่ะผมมาจาก เอ เค ที วี ครับผม
เอาแล้วอีกคนแล้วอีกคน
อ่ะอีกคนนะผู้หญิงที่เอ่อ
มาจากแอมมารี่เหมียวเหมียว
โอเค เอาวันนี้มาละ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
<laughs> ไม่ต้องในช่วงหรอก เอาเป็นว่า
อ้าวมึงไม่ได้คิดชื่อช่วง
เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่โรงเรียนที่เรื่องที่เราไม่กล้าบอกใครกันนะคะ
โอเคเรื่องที่เราแบบว่าเก็บเป็นความลับไม่อยากให้บอก
จบ
เรื่องตรงๆเอ้ยเอาตรงๆเรื่องอีเหี้ยเอาตรงเลย
ใคร เอาเรื่องเหี้ยๆมา
เอ่อไม่เคยคิดว่า พูดอะไรไปเลย
โอเค
อ่ะ
นั้นผมเป็นคนเล่าก่อนแล้วกันเอาแบบชัดๆเต็มๆเลย
ครับ
ชัดๆเลยครับผมให้ให้เกียรติเล่าก่อนเลยครับ
ชัดๆเต็มเต็มเคยไปเยนผู้หญิงในห้องน้ำ
อ๋อ กูจะเล่าแล้ว จะเล่าแล้วเนี่ยตกลงให้ใครเล่าก่อนเนี่ย
อ่ะอ่ะฟัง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 
อ่ะเล่าเลยเล่า
ก่อนนะ
ฟัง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 
เลย เอามามา
แมว เอาเป็นแบบว่าเหมือนกับภาคไปเลยวันนึงแต่วันนั้นวันจำได้แม่นเลยวันพุธ แล้วก็เขาห้ามตัดผมใช่ไหม เออห้ามตัดผม กูไปร้านตัดผมแล้วตัดมา อะไรเนี่ย
มึงส่งเหี้ยอะไรมาวะ
เออโอเคเล่าต่อช่างมันนะให้มันส่งส่งไป
เอาเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ
เราเราไปตัดผมมาเขาบอกว่าถ้าตัดผมแล้วหัวหัวเน่า
เรื่องผีเรื่องหรือว่าเรื่องอะไรครับ
เรื่องเรื่องที่ว่าเป็นคือไม่อยากจะบอกใครเลยไปโรงเรียนแล้ว เรื่องในโรงเรียนเอาง่ายเรื่องในโรงเรียนไปแล้วก็ตัดบอกว่าพี่ตรงเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
เอ่อ ทั้งหัว คืออยากสั้นๆแต่ไม่อยากจะตัดแบบ เกินไปอะนะอยากสั้นๆตอนนั้นวันนั้นก็จับผมกัน แล้วก็กูบอกช่างว่าเบอร์หนึ่งทั้งหัวแกกลูนหมดเลยคือตัดแม่งเบอร์หนึ่งทั้งหน้าก็ไม่เหลือ แล้วไปในโรงเรียน
อืม
เขาเขาบอกว่ามาตรวจผม ตรวจผมเสร็จ หนึ่งในนั้นที่โดนจับผิดระเบียบคือคือเรา ไปไปหน้าเสาธง เขาเขาประจานกันเลยบอกว่านี่เหรอเด็กไทยทรงผมแบบนี้ ไม่ใช่ทรงนักเรียนไง แล้วหนึ่งหนึ่งนะ
เหี้ย
อยากจะบอกแล้วว่าอีกคนหนึ่งตัดทรงแบบว่า skinhead ตั้งหัวคือไม่มีผมอะไรเลยนี่คือหัวล้านแม่ง
ไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือน
นี่มึงจะมาโรงเรียนหรือมาปวดไฟหน้าไฟวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเหมือนว่าเหมือนกับสามเณรเลยอ่ะแล้วก็
ไอ้เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว
ถูก โอเค
ฮะ
กูขอตัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง พ่อกูโทรมา
โอเค
พ่อกูโทรมาแป๊บหนึ่งก่อน คัดคัดคัดเดี๋ยวพ่อดูฟังแป๊บ
เดี๋ยวเราเล่าต่อเดี๋ยวเราเล่าต่อ โอเคมีคนฟังอยู่คนนึง น้อง
ยังเบียร์เพิ่งเล่ารอก่อน
โอ้ไม่ต้องเล่าโอเคพี่ stop คลิปอ่ะนั้น
กูไม่เอาอีก
เล่าต่อ โอเคกลับมาแล้ว
แล้วต่อแล้วต่อ
กลับมาแล้วโอเคเล่าต่อนะหลังที่ว่าโดนจับได้ไปยืนหน้าหน้าเสาธงแล้วเขาประจานกันว่านี่เหรอทรงผมเด็กไทย นี่มันไม่ใช่ทรงนักเรียน หลังจากนั้นนะคนมีคนคนหนึ่ง แบบ รุ่นอาจารย์แหละคนว่านี่แหละ เอ่อทรงผมในอนาคตของเด็กเกย์บางคน กูบอกว่าเอ้ยพี่ผมไม่ได้เกย์พูดกันหน้าเสาธงเลยพี่ผมไม่ได้เกย์เขาหัวเราะกันทั้งสนามเลย เฮ้ยไอเด็กนี่มันกล้าพูดกับอาจารย์คนใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ดินทากันว่าเออเฮ้ย อย่าไปคบไอเด็กนี่อย่าไปคบ มันมันไม่มีไม่มีคำว่าไงอะมารยาทกันเลย หลังจากนั้นก็โดนเพื่อนล้อว่า หัวเกรียนไอ้สัตว์ไอหัวเกรียน นี่แหละโดน หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องห้องน้ำอีกอะ เรื่องห้องน้ำ
เรื่องของน้ำ
ที่รถโถ
ไม่เหมือนสกิททีวีกับโอพิชั่นทีวีอ่ะแบบเอาเรื่องเท่านั้น
นี่ เรื่องห้องน้ำเหมือนกันนี่กูจะจะจะเล่าเรื่องห้องน้ำกูอืมเรื่องตอนกูฉี่อยู่ตอนกูฉี่แล้วในห้องน้ำมันจะมีเอ่อ
รถโถอะ
ขันห้องน้ำห้องน้ำจะมีขันอยู่ทุกห้องใช่ไหม
เออ
แล้วกูฉี่อยู่
อ่าอ่า
แล้วเข้าไปแล้วก็แบบว่าตอนนั้นกูอืมยังไม่อยากจะเล่า คือเป็นเด็กตัวเล็กๆกันนะมหนึ่งมสองยังไม่ได้ใส่กกนไปโรงเรียน <laughs> คือใส่แค่กางเกง ใส่แต่กางเกงธรรมดาไปอ่ะกางเกงปะละกางเกงนักเรียนธรรมดาไปแต่ไม่ได้ใส่กางเกงใน
โคตรแย่
ใช่ไหมไม่ได้ใส่
โคตรแย่
อ๋อไม่ใส่กางเกงใน
มึงมาจานขนาดนี้เหรอ
เออใช่ แล้วก็ไปฉี่แล้วกูถอดกางเกงหมดเลยตอนฉี่เออ
ผมถอดหมด
นี่หนูยังไม่ขนาดนี้เลย
ถอดหมดเลยตอนนั้นอะเพราะว่ากูเป็นคนที่ว่า ไม่ชอบแบบต้องรูดซิปกูถอดเมกถอดหมดแล้วก็แขวนไว้ที่ประตู รู้ไหมหายนะเกิดขึ้น
แล้วมันก็มีคนมาหยิบ
ไม่ใช่ แม่งเปิดประตูปุ๊บเห็นกูล่อนจ้อนทั้งไข่ <laughs> เห็นกูล่อนจ้อนไม่พอเอากางเกงกูไปด้วย
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ติดตัวตัดเพื่อถ่ายวะเฮีย
อู้ทาลาลา
นี่ เปิดประตูเห็นกูล่อนจ้อนไม่พอเอากางเกงกูไปโยน
ไอ้เหี้ยมันเป็นเรื่องที่เหี้ยมาก
แล้ว ต้องต้องบอกว่าตอนนั้นนี่ถึงกับร้องเลยว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแบบว่าเออขอขอขอ
ช่วยด้วยช่วยเรียกคนอื่นเขามาดูดิ
ขอเกงคืน ขอกางเกงคืนเพราะตอนนั้นไม่อยากออกจากห้องน้ำเพราะตัวตัวเองล่อนจ้อนอยู่ไม่มีกกนใส่
เป็นกูกูต่อยปากแม่งแล้วไอ้เหี้ย มึงมาเปิดประตูเห็นกู
ตอนนั้นอยู่สัก ประมาณ
เห็นกูร่อนเจ้าด้วยพอว่าเอาไอ้นี่
มหนึ่งมสอง
เอาเรียกเปิดไฟก่อนบุ๊ก
โอ้หลังแล้วก็หลังจากนั้นกูไม่อยากจะเข้าห้องน้ำอีกเลยพอเข้าปุ๊บ หืมต้องเกิดอะไรยานะขึ้น เจ็บขี้เจ็บเยี่ยวเจ็บฉี่อะไรทั้งสิ้นกูไปขี้ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อก็ก็คือก็คือแบบก่อนโรงเรียนต้องคิดต้องเยอะเรียบร้อย
ใช่ คือไม่อยากจะไปฉี่เรื่องเลย
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกูเลย
โอเค เรื่องที่น่าอายที่สุดกูเล่าเสร็จแล้ว โอเค คนต่อไป
คนต่อไปอ่ะมึงละกันคนล่างสุด
อ้าวไหนอะเร็วเร็วเร็ว
อ่ะถ้าถ้าไม่กูก็ไม่อ่ะไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออกโอเคแปดนาทีแล้ว
โอเคโอเคเราพูดก็ได้
นะก็ เอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดคลิปหน้าเอาชุดคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะอัดต่อวันเนี้ยเออ
คุณทิมหน้าเหรอ โอเค
เดี๋ยว
โหกูอัดได้เป็นชั่วโมง
อ่า สำหรับวันนี้ครับผมรายการ เอ เค ที วี ครับผมกับในช่วง
อัดไม่ถึงแปดนาที
สาระแม่งไม่มีนะครับผมต้องขอจบลงเพียงเท่านี้กับประสบการณ์ไอของคุณดีโน่แล้วครับผมเป็นประสบการณ์ที่แบบเออ
ดีโน่ครับผม ห่วยแตกที่สุดใน
เออจะ
ดีโนค่ะดีโน
โลก ในชีวิต
ส้นตีนที่สุดนะครับผมอ่าครับผม ต้องต้องขอกราบลาท่านผู้ชมคนนี้นะครับไปนะครับบ๊าย